สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Stop Gambling หยุดการพนันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปคลิปนี้นะครับหลังฟังจบก็อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รู้จักนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีวิธีที่นักพนันนะครับหรือว่านักพนันออนไลน์อยากจะรู้มาแนะนำกันครับ นั่นก็คือ วิธีการที่จะเอาชนะคาสิโน ออนไลน์หรือว่าพนันออนไลน์นะครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเราจะชนะมันได้อย่างไรเนาะ เออแต่วันนี้ผมมีคำตอบนะครับมาแนะนำก่อนที่จะมาฟังคำตอบ เราก็ต้องทำความรู้จักกับพนันกันก่อนนะครับ หลายคนที่เข้ามาเล่นนะ คาสิโนหรือว่าพนันออนไลน์ เล่นแล้วหมดเนื้อหมดตัวกันสูญเสียสิ่งที่รักสิ่งที่หวงกันมากมายนะ แต่ทำไมทุกคนก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหมครับสงสัยกันไหม ที่ทุกคนยัง เล่นพนันกันอยู่เพราะว่า เขาไม่รู้จักการพนัน นะครับ ถ้าเขารู้จักการพนันนะเขาจะไม่เล่นมันนะครับ เพราะว่าคนที่รู้จักการพนันจะรู้นิสัยของการพนันดีนะครับว่า พนันมันชอบอะไรนะ แล้วการพนันอ่ะมันชอบอะไรล่ะ ผมบอกไว้เลยนะครับตรงนี้ การพนันมันชอบเงิน นะครับ มันชอบเวลาของคุณชอบเงินของคุณ มันชอบครอบครัวที่อบอุ่นของคุณ มันชอบความสุขของคุณ นะครับมันชอบทุกอย่างที่คุณรักคุณหวงแหนนะครับ มันชอบตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ มันชอบอนาคตที่ดีของคุณมันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณชอบคุณรักมันจะเอาแล้วก็ทำลายทุกอย่าง นะครับที่ผมบอกมาทั้งหมด ไปจากคุณนะครับ แล้วสำหรับคนที่กำลังเล่นพนันอยู่ คุณรู้หรือยังว่าคุณชอบอะไร อย่าบอกนะครับว่าชอบเงิน เออชอบเงิน เหมือนกับการพนัน ถ้าคุณชอบเงินอยากได้เงิน ถ้าคุณชอบเงินอยากได้เงิน คุณก็จะต้องรักเงินของคุณสิครับ ในเมื่อ เงินของคุณอยู่ในกระเป๋าของคุณอยู่แล้วนะครับ คุณจะไม่เอาเงินในกระเป๋าของคุณหรือว่าในบัญชีของคุณ ไปเสี่ยงเล่นกับการพนันหรอกครับ โดยเฉพาะระบบการพนันออนไลน์คาสิโนออนไลน์ ซึ่งพวกนี้นะครับ มันจะโกงเราโกงผู้เล่นได้อยู่ตลอดเวลานะ ถ้าใครยังเล่นอยู่ตอนนี้ แสดงว่าคุณไม่รู้จักเกี่ยวกับการพนัน และไม่รู้จักตัวตนของคุณว่าคุณชอบอะไรนะครับ ถ้าคุณรู้นะครับ คุณก็จะไม่กล้าเข้าไปเล่นมันเด็ดขาด ดังนั้นนะครับ ดังนั้นการที่คุณจะชนะการพนันได้ก็คือ คุณต้องรู้จักการพนันก่อน และรู้จักความต้องการของตัวเราก่อน ว่าที่เราเข้ามาเล่นเพราะอะไรนะครับ เมื่อรู้จักการพนันคาสิโนออนไลน์กันแล้วนะครับ เราก็รู้วิธีการที่จะเอาชนะการพนันมันได้นะครับ การที่จะเอาชนะการพนันออนไลน์ได้นั่นเลยคุณต้องยอมแพ้มัน การที่จะเอาชนะการพนันออนไลน์ได้ ย้ำนะครับ คุณต้องยอมแพ้มัน คุณต้องยอมแพ้มัน เลิกเล่น ไม่สู้ต่อ ไม่เล่นต่อ หยุด ไม่ตามทุนที่เสียไปแล้วก็ให้เสียไปนะครับ เริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ ตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ททท ทำทันทีนะครับ ก่อนที่การพนันมันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากคุณจริงๆนะครับ แล้วใครที่หมดเนื้อหมดตัวมีหนี้สินจากการพนัน ก็ให้ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันหวนกลับไปแก้ไข ย้อนอดีตกลับไปแก้ไขไม่ได้นะ คุณต้องมีความอดทนให้มาก ตั้งใจทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ ของตัวเราเองใหม่นะ แล้วค่อยๆคิดวางแผนแก้ไขนะ ทำไปเท่าที่เราทำไหวทำได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะ เพราะว่านะผมบอกไว้เลย ทุกคนที่มีโอกาสได้มาฟังคลิป คลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าคุณโชคดีมีกำไรชีวิตมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะ เพราะว่าคนอื่นๆหลายคนที่ไม่มีโอกาสมาได้ฟังตรงนี้นะครับ คนอื่นๆไม่เอ่อไม่มีโอกาสที่จะได้มาฟังตรงนี้ แต่คุณได้มาฟังก็คือความโชคดีของคุณแล้วนะครับ ความโชคดีของคนเรานะ ผมบอกไว้เลยความโชคดีของคนเรา ตื่นเช้าขึ้นมา มีลมหายใจ นั่นแหละก็คือกำไรชีวิตของเราแล้วนะครับ ผมย้ำเลยนะครับ ความโชคดีของทุกคนนะ ตื่นเช้าขึ้นมามีลมหายใจ นั่นคือกำไรของชีวิตนะครับ ชีวิตไม่สิ้นนะครับก็ดิ้นสู้กันต่อไปครับ พยายามอย่าท้อแท้นะ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ ตั้งหลักใหม่ได้เสมอนะครับ ท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะ ที่ สนใจอยากเข้ากลุ่มเลิกพนันนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยปรึกษานะครับ เพราะว่าในกลุ่มเลิกพนันของเราจะเปิดเป็นพื้นที่ระบาย นะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับ อยากแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆอยากพูดคุยนะครับไม่กล้าที่จะพูดคุยกับคนรอบข้างกับครอบครัวนะครับ ทุกคนในกลุ่มหัวอกเดียวกันนะ พร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับคุณนะครับ ถ้าสนใจนะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคลิป นะครับ มีลิงก์กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะ ภายในกลุ่มไม่มีเกี่ยวกับ เชิญชวนเล่นการพนันแอบแฝงแน่นอนนะครับ หรือว่าท่านใดอยากแชร์ประสบการณ์ ของตัวเองลงช่อง YouTube นะครับของผมช่องนี้เพื่อเตือนสติคนอื่นๆ ก็สามารถส่งเข้ามาเป็นคลิปเสียงหรือว่าวิดีโอได้ปิดบังใบหน้าได้เลยนะครับ ทางผมก็จะนำไปปรับเปลี่ยนเสียงให้นะครับ หรือว่าไม่อยากเปลี่ยนเสียงก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นคลิปใบหน้าก็จะปกปิดใบหน้าให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าอยากแชร์ประสบการณ์นะครับเริ่มแรกนะครับ คุณต้อง เริ่มจากว่าชีวิตก่อนติดการพนันคุณเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเมื่อชีวิตเข้าสู่วงจรการพนันเป็นอย่างไรผลกระทบจากการ ที่คุณเล่นการพนันนะครับผลกระทบต่อตัวคนเองแล้วก็คนรอบข้างครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง และคุณมีวิธีการจัดการตัวเองอย่างไรเมื่ออยากเลิกพนันนะครับ คุณมีวิธีอย่างไรแชร์มาได้นะครับ ทุก คลิปทุกเสียงทุกประสบการณ์ของ คุณ นะครับ จะเป็นวิทยา วิทยาทานนะครับแก่คนที่เข้ามารับฟัง นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับ การที่จะ เอาชนะการพนันได้นะครับ ก็คือต้องเลิกนะครับ การพนันมันเลิกยากนะครับแต่เลิกได้ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ